สวัสดีครับน้องๆในรุ่น Super Stronger ความหนาสามมิลนะครับ แต่ละตัวทำสีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน แต่ละตัวจะบินเป็นอย่างไรครับ ไปชมกันเลยครับสามแปดหก สามขาใหญ่ Super Stronger ความหนาสามมิลลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับหาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ สวยงามครับมาแล้ว สวยงามครับมาแล้ว เอส สามแปดแปดนะครับ Super Stronger สามมิลโอเมก้าส้มดำครับหาพื้นที่โล่งกว้างครับ โอเครอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยนะครับ เอช สามแปดเก้านะครับ Super Stronger สามมิลนะครับ V เหลืองดำครับหาพื้นที่โล่งกว้างในการเล่นนะครับ โอเคไป ปั๊บโอเครอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยนะครับที่สามเก้าศูนย์นะครับ Super Stronger สามมิลทรงทีไทยแลนด์ครับหาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ สวยครับ มา สวยครับ หมดโหและคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นครับ